วิธีเปลี่ยนรหัสผ่านแอปออมสินมหาเฮง การเปลี่ยนรหัสผ่านแอปพลิเคชันออมสินมหาเฮง สามารถทำด้วยตนเองง่ายๆบนแอปไม่ต้องไปธนาคาร มาดูคลิปวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านแอปออมสินมหาเฮงได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีเปลี่ยนรหัสผ่านแอปออมสินมหาเฮง เริ่มแรกให้เปิดแอปออมสินมหาเฮง จากนั้นกดเมนูจัดการร้าน เลือกเมนูตั้งค่าแอปพลิเคชัน เลือกเมนูเปลี่ยนรหัสผ่าน ให้กรอกรหัสผ่านเดิมของแอปออมสินมหาเฮง ให้ตั้งรหัสผ่านใหม่เป็นตัวเลขหกหลัก กรอกรหัสผ่านใหม่อีกครั้งเพื่อยืนยันรหัสผ่านใหม่ เปลี่ยนรหัสผ่านแอปออมสินมหาเฮงสำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านแอปออมสินมหาเฮง ทำด้วยตนเองง่ายๆสำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่านแอปออมสินมหาเฮง สะดวกรวดเร็วไม่ต้องไปธนาคารออมสิน ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ